นี่ นี่คือเฮลมาเฮาส์ตันนะเจ้า มากกว่าพันเจ็ดสิบห้าปีแล้วเด้อนี่นะ นะ อายุมากกว่าในตำบลอีกอ่ะที่จริงแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นจะมาสร้างตำบลที่เนี่ยพอดีแต่หมู่บ้านเนี่ยมันมันมีแม่น้ำน้อย มันบ่มีแม่น้ำใหญ่อ่ะแม่น้ำมันเหือใหญ่หล่องมาได้อ่ะเปิ้นก็เลยย้ายไปตีตำบลเปิ้นเลยไปพัฒนาตีตำบลเลยนี่นะ ตรงนี้มันก็เลยเงียบไปเลยทั้งที่ตีตรงเนี้ย ไอ หมู่บ้านช่างทองอยู่ตรงนี้เด้อที่เปิ้นเนี่ยอันหีบทองอย่างแต่ก่อนน่ะนะบนบุนะ บนเขาไว้เป็นวังอย่างเก่ามีตังขึ้นของพระด้วยเนอะ เหมือนเช่นฟาดอีกว่าคือตังเดินของพระอะตามไร่เขานะ แต่ก่อนมาใหม่ๆมีอยู่นะแล้วแต่บัดเดียวบ่มีแล้วฮะเปิ้น เปิ้นมาพัฒนามันน่ะเปิ้นมาเปิ้นบ่บูรณะมันเปิ้นเลยเป็นนั้น เป็นต้นไม้คุ้มอย่างไปเห็นหมดละเหมือนเช่นฟาดอะเปิ้นฮ้องนั่นน่ะ ไรหาดฟานาทัวพาร์ค เห็นไหมคะ บ้านเราอยู่หุบเขาของหุบเขาของไรหาดวาลนะคะ เป็นเขตของนาทัวเลยเด้อ นาทัวภาคอะ นาทัว natural นั่นน่ะ ธรรมชาตินั่นน่ะเนี่ยนี่ดู พันกว่าปีแล้วเจ้านี่เจ้า หมู่บ้านเก่าบ้านแก่เจ้า